สำหรับทศวรรษที่ 21 นะคะ ดิฉันก็อยากจะได้เรียนการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ แล้วก็ชุดที่ใส่เนี่ยไม่อยากจะเป็นชุดนักศึกษา แต่อยากจะเป็นชุดบ้านนะคะ เหมือนต่างประเทศค่ะ
สำหรับดิฉันนะคะครูใน ทศวรรษที่ 21 นะคะครูจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กแล้วก็คอยชี้แนะให้เด็กไปในทางที่ถูกต้องค่ะ
ทศวรรษที่ 21 นะคะครูจะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ค้นหาความสามารถแล้วก็ความถนัดของนักเรียนแต่ละคนให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็พัฒนาความสามารถให้เต็มศักยภาพ
สำหรับครูในศตวรรษที่ 21 นะคะดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นครูที่เก่งนะ แล้วก็มีความสามารถในการใช้ภาษาในการ สอนเด็กได้อย่างดี
ในอนาคตนะคะก็อยากได้ครูผู้สอนที่น่ารักนะคะ แล้วก็มีการสอนแบบบูรณาการหลายๆ
นักเรียนไม่ใช่จะเรียนรู้แบบท่องจำหรือเรียนรู้แบบทฤษฎีอย่างเดียว แต่นักเรียนจะต้องมีความใฝ่รู้หรือมีทักษะในการเรียนรู้นั่นเอง
มิใช่เน้นแต่ความต้องการของผู้สอนเพียงอย่างเดียว
สำหรับดิฉันนะคะ การเรียนนะคะก็จะไม่เรียนแค่ทฤษฎีอะค่ะ แต่จะต้องให้นักเรียนรู้จักปฏิบัติด้วยตนเองอะค่ะ ก็คือหลังจากที่เรียนนะคะ อาจจะเรียนไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะให้นักเรียนได้มีกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเองนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นพบ คำตอบด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนค้นพบแล้วนะคะ ความรู้นั้นก็จะอยู่กับนักเรียนตลอดไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนักเรียนก็สามารถใช้ความรู้นั้น นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
การสอนก็ควรจัดบรรยากาศให้น่าเรียนผู้เรียนจะได้มีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น
ว่าในทศวรรษที่ 21 เด็กต้องการก็คือความพร้อม ความสามารถในทุกๆด้าน และรู้จักและเป็นครูที่ดีที่รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในทุกอย่าง และจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นความต้องการของเด็กเป็นหลักค่ะ
การสอนในศตวรรษที่21นะคะเปิดอยากให้คุณครูใช้เทคโนโลยีมากขึ้น แล้วก็ไม่อยากเรียนตั้งแต่ในห้องเรียนนะคะ ชุดนักเรียนก็อึดอัด อยากจะแบบฟรีสไตล์นักเรียนมีความคิดอิสระนะคะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็อยากให้ครูนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะทำให้นักเรียนสามารถสื่อสารได้ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ความคิดของผมและเจษฎานะครับ ในศตวรรษที่ 21 นะครับ ก็ผมคิดว่าการเรียนการสอนก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้เรียนนะครับ ที่ว่าจะต้องการรับความรู้แบบไหนผมว่าถ้าเด็กไม่อยากจะรู้ที่ว่าในการเรียนรู้ในการในห้องเรียนเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องมาโรงเรียนดีกว่าครับ คืออยู่บ้านหาในเน็ตนะครับ เพราะว่าในเน็ตสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเข้ามาอยู่กับชีวิตคนเราในทุกๆวันนะครับ คือรู้ทุกอย่างครับในเน็ต
สำหรับความคิดของผมนะครับอยากให้ครูผู้สอนนะครับผม สอนนอกห้องเรียนนะครับ เปลี่ยนมาสอนนอกห้องเรียนนะครับ ไม่สอนยึดติดกับห้องเรียนเป็นหลักนะครับผม แล้วก็อยากให้ครูผู้สอนสอนถึงการดำเนินชีวิตของผู้เรียนนะครับ มากกว่าความรู้ในห้องเรียน
ครับสำหรับผมนะครับในศตวรรษที่ 21 นะครับก็ คืออยากจะให้อาจารย์อยากให้คุณครูนะครับคิดนอกกรอบคือไม่อยากจะให้ล้อมกรอบนักเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียน รู้จักใช้ความคิด ให้นักเรียนมีอิสระทางความคิดครับ